โย่พบกับผมทิงเกอร์แมน วันนี้จะมารีวิวเกม crimelife Gang War ครับ เป็นเกมแนว ฆ่าฟันกันครับ เหมาะสมกับเด็กและสตรีทั่วไป เป็นการยกพวกตีกันครับ แต่วันนี้ทำไมเครื่องผมแหลกๆไม่รู้ เป็นเกมเก่าแล้วครับ แต่หาซื้อยากมาก แต่ว่าหาโหลดง่าย โหลดกันได้ตามบิตครับเกมนี้ ความรุนแรงกัน การต่อยตีกันระหว่างสีแดงกับสีฟ้า ผมก็เล่น เล่นมาได้สักพักครับทำเรื่อง นี่ครับ การใช้ท่าไม่ตายครับ หักคอกระโดดกระทืบก็เฮือกระดูกแหลก วัยรุ่นใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน นี่ไม่ซ่านักเหรอ เป็ดหลับไป เป็ดหลับไป นี่การหยิบอาวุธครับ นี่คือถิ่นเราครับ ตรงมุม ข้างบนสีด้านขวาครับ มันจะมีเขียนไว้ครับ ถ้าเป็นสีฟ้ามากกว่าสีแดงมันคือถิ่นของมัน อันนี้ถิ่นเราครับ สีแดงห้าอันเลยครับ อันนี้มันวิ่งอะไรของมันเนี่ย แต่แหลกมากครับ โอ้โห มึงกะเอาตายครับ โอ้โห มึงนี่โคตรแมนเลยว่ะ กี่คนต้องกี่คนวะเนี่ย สิบลุมหนึ่ง ว่ามากกว่าสิบอีกเนี่ย เฮ้ย ต้องกระชวกฟันแทงไม่ยั้งครับ คายตาย โอ้โห มาชุมนุมอะไรกันเนี่ย ใครเรียกว่าชุมนุมโดยไม่ได้นัดหมาย เดี๋ยวเราจะพาไปดูถิ่นของมัน เห็นแผนที่มันจะเป็นการแบ่งเส้นแบ่งแดนนะ นี่ครับมาที่ของมันจะ มุมขวาบนจะเป็นสีฟ้ามากกว่าสีแดง เราจะไปสำรวจหน่อยครับสวัสดีเพื่อน สวัสดี ยังไงบ้างวะ ไอ้จอร์ด ไม่เจอนานแทงหน่อยดิ แทงแม่งเลย โอ้โห สายแตกอะ เอาให้ตาย เอาให้ตาย โอ้โห พวกมันจะเริ่มเยอะแล้วครับ อืม มันมาเล่นวิ่งเล่นแปลกเหรอเนี่ย โอ้ เสียบ ขนาดสภาพอย่างนี้ มาครับ เราจะมีพวกเราสามตัวครับ อาการปางตายครับ วิ่งเป็นหมาดมตูดผมครับ โอ้ หาศัตรู หาศัตรู เฮ้ย ได้ไง สวัสดีเพื่อน เป็นไงบ้างวะ ไอ้เหี้ย ยืนเฉยกูแทง เป็ดละไป เออ ใจเย็นเว้ยอาวุธเยอะนี่หว่าหรือแถวไหนของถมอ่ะ โอ้ยเออ โอ้มึงยืนมีอาวุธมึงยืนให้กูแทงเฉย เออตาย เอ ไอ แม่งโง่มากเกมนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย เอ้ย กดชี้ไปเป็นการป้องกันการครับ เออโอ้ยโอ้ยไม่ยั้งเลยครับ สัตว์เอ้ยสัตว์ เฮ้ยอะไรเนี่ย ลงแดงนะมึง เข้มยืนอะไรของไก่กากมึง นี่ เอาให้ตายเอาให้ตาย เด็กแรปเด็กแรป เออโดนโยน โอ้ยแม่งมาเยอะจังวะ กี่ตัววะเนี่ย โอ้สัตว์ ไปดีกว่าเฮีย ไม่อยู่แล้ว โอ้เจนเพื่อนโอ้เจนเราเคยมีเรื่องกันหรือเปล่าเนี่ย วิ่งตามกูมาทำไมเนี่ย เจนเจนเพื่อนเจน เราพูดคุยดีกันได้ ครับโกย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 โอ้ยไม่อยู่เว้ย บีบีครับ ต้องบีครับ โอ้เพียบไป ตีน ตีนครับตีน โอ้ ไปก่อนละเหนื่อย